ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางความฝันน้าเก๋ มื้อวานนี้เพิ่นให้60ออก09บ่ได้กลับหัวให้เพิ่น งวดนี้เพิ่นฝันต่ออีกแล้ว เพิ่นฝันเห็นเจ้าฟ้าแผ่นดินคือเก่า ฝันแบบนี้มีโชคตลอด จะเป็นตัวใดไปติดตามความฝันน้าเก๋ได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาตามในทางนี่เก๋ต่อเนาะนะครับ
ค่ะ
ในงวดมหันเนาะก็ถือว่าเรียกพี่เก๋เขาคักดีเนาะแต่ว่าเป็นนักเนาะนักห้าน้อยเนาะ
จ้าซุมื้อ
ฝันแรกก็ไปเขาห้าน้อยเก็บเบิดเลย
จ้า
ค่ะ
จ้า
ฝันหมู่บ้านก็ยังเขาอยู่บักหลายเนาะนะครับก็ถือว่าสุดยอดส่วนเล่าพัฒนาเฮาเพิ่นว่าเพิ่นมักเกี่ยวกับพระพี่นางอิหยังก็ของเพิ่น06มันออก09เนาะ
จ้า จ้า
บ่ได้กลับให้เสียดายเนาะเอาเบิ่งพี่น้องว่ามีผลงานแนวๆว่านี่นะครับ มีพิเศษเนาะก็เข้า02นะครับ กับ06 แล้วก็ยังมี31ปกติอีกนะครับ ส่วนเล่าวเนี่ยให้06ออก09สำหรับไม่เกเด้อนะครับ ถือว่าเพิ่นสุดยอดเลยเนาะนะครับ อืมแต่ไม่เกนี่ถึงจะออกห้าน้อยก็ออกเล่าวเก่าเด้อนะครับ พี่น้องอย่าไปคิดว่าออกห้าน้อยแต่ว่าออกเล่าวเด้อโชว์เลยไม่ตุ้ยไม่เจ้า
ดูอั่นของเมื่อวานนี่ติ
เออเอาตัวพี่น้องคนนั้นเนี่ยคนจะได้จัก คือได้ยินเมเก๋เครียดหลายให้มารวยอยู่
ก็เครียดตัวบอกว่าเกมักหนึ่งเจ็ดก็นอนเว้ากันหนึ่งเจ็ด
ก็บ่ได้นอน
ไอ้นอนจะกินนั่งเว้า
เออแต่หมายถึงว่าในคลิปก็เว้าอยู่ แต่ว่าข่อยว่าข่อยเตรียมแล้วเนี่ยข่อยบ่มีเบิ่งเขียนแล้วนี่แน่ข่อยนี่
ไอ้บอกว่าบ่มีหม้องเขียนแล้ว
เออก็เลยบ่ได้เขียนลงให้ว่าโอ้ยมันเตรียมแล้วไม่เขียนเดี๋ยวข่อยใส่คอมเมนต์ให้ดอกว่าซั่นใส่เออใส่ใน
ใส่คอมเมนต์ติ
ใส่ในอันวิดีโอดอกสิเพิ่มให้ดอก17น่ะได้ลืม
อือ
สิบเจ็ดบอกว่ามักสิบเจ็ดแห้งนี่
เออก็ได้เว้าอยู่ดอกจำได้อยู่ก็เลยว่าสิลงในคลิปให้สิเพิ่มให้นะตอนมันฟ้าวใส่เถียงเลยลืม
มันเลย อั่นบ่ได้
เลยบ่ได้เขียนไม่ตื้อก็บ่ได้เขียนให้บ่
อั่นบ่ได้ บ่ได้เขียนเลยมันเต็มคือกันน่ะเห็นบ่
เฮ้หาเว้า
นั่น
พูดเลี้ยวไหล
มันใส่ จักแหล้วก็ลอกการบ้านเนาะเขียนจั่งใดก็เอา
โอ้หลอกหลอกอีหลียังไงเว้ย
หั้นเอาตัวอื่นก็สิว่าคือบ่คือกันก็เลยบ่นั่น
เอามันบ่เขียนเนาะก็อาจจะน้ำดวงเขาก็ได้ เอาแก้มือใหม่ตัวเฮาแต่ว่าผู้ใดเล่นหาน้อยนำไปเก๋กับพี่โชคมื้อนี้ FC ก็ถามมาเด้อตามมีเก๋หน่อยเพื่อจะไปซื้อหาน้อยว่าซั่นเนาะอ่ะก็ลองฟังความฝันเพิ่นเนาะ
ฮานอย ค่ะ
เพิ่นฝันตัวใดแล้วเพิ่นมักตัวใด
ซื้อฮานอยนะ
เขาก็ซื้อทั้งน้อยซื้อได้ทั้งเหล้า
ค่ะ
เพิ่นออกหาน้อยเพิ่นก็ออกเหล้าเขาไม่เก๋นะครับ แต่ว่าก็เป็นฝันต้องตีจักหน่อยเนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
เอาก็ลองถามไม่เก๋ว่าเพิ่นฝันใดไม่เก๋ฝันว่าไงครับลองบอกสู่ฟังหน่อย
เกฟันว่าเกไอ้ไปเห็นดอกคูณดอกต้นคูณดอกคูณหลายๆแล้วเกก็ไปจับไปเด็ดเอาดอกคูณวันนี้เกก็เลยย่างต่อแล้วก็พอย่างต่อไปมีคนเรียงแถวกันหลายเกก็เลยไปเรียงแถว มีแต่คนถือดอกไม้กันไปเอ้า มีแต่ดอกกุหลาบให้เราก็เป็นดอกคูณพอพอพอเพิ่นมา โอ๊ย สุดหล่อมา
ผู้ใดล่ะ
แม่ทัพภาคที่สอง
เต้อืม
โคตรหล่อมา
ในฝันร้อยก่อนปะ
กูคนโคตรหล่อเลย
จำได้ว่านั้นเนาะไม่เกี่ยวกับฝันยังไม่ทำมาสองมาแล้วลอยล่ะ
แล้ว เวลาเรายิ้มเรามีเราแบบโคตรมีเสน่ห์เลย
อืมคุณสามารถเนาะ
โคตรเท่เลย สเปกเลย
ก็พ่อมาได้สามีส่งผู้ใหญ่กันแหล้วเนาะ
เออมาแกก็เลยไอ้เพิ่นก็คุมอื่นเอาดอกกุหลาบให้ว่าล่ะแต่ว่าเกเป็นดอกคูณ
อืม
เพิ่นเพิ่นก็เว้าเพิ่นก็ถ่ายรูปกับ
ทุกคน
ชาวบ้านแล้วแล้วเพิ่นก็ไปขี่ฮอกลับบัดนี้แกก็ย่างกลับไป ไปเด้อพ่อเดินหนึ่งพอเดินหนึ่งไอ้ร่มปลิว เอาคือเห็นสีแดงได้เข้าไป โอ้ยแบ่งแบ่งแบ่งร้อยใหม่จ้ะโอ้แบบบ่ทันได้ใช้อยู่ ของรัชกาลที่10แหมเต็มเดินบักมีแต่สีแดงงามๆเลยแบบ
มันจะแบ่งร้อย
แต่แบงค์ร้อย
อาบ่ได้ใช้เต็มทีบเลย
เต็มเดือนนั่นน่ะ
จ้ะจะก็ย่างเข้าไปเบิ่งแต่บ่ได้แต่เบิ่งแล้วอย่าบ่กล้าบ่บ่กล้าเอา
เพราะว่าอยากเป็นเพื่อน
เออย้านเป็นของมือย้านเขาจับแหม
อืมวันนี้ยินไม่เก๋ว่าให้ไม่เก๋ฝันว่าได้ให้เอาเงินได้เงินนี่เสียเงิน
จ้ะ
แต่ว่าในฝันนี่บ่ได้เอาเนาะ
จ้ะ
บ่ได้เอา
เอาก็สิได้อยู่ดอกว่าซั่นนะครับ
จ้ะ
อืมเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาเจ้าบาทเล่นมา
บ่ยืนเบิ่งโอ้มีแต่มีแต่ว่าอู้บ่ได้ใช้เลยงามงามงามสีแดงงาม
โอ้โอ้
เต็มทีบเลยจ้ะ
ครับได้ยินไม่เกี่ยวว่าฟังแล้วหั่นนี่แหละเพิ่นว่าเออถ้าเพิ่นฝันว่าได้เงินนี่เสียเงินนะแต่ว่านี่เห็นเงินบ่ได้บ่ได้เอาบ่ได้จับเอาเลย
บ่ได้จ้ะบ่ได้บ่บ่ได้
อันนั้นสิมีโชคอยู่เนาะ
จ้ะ
อืมก็เกี่ยวกับสีแดงเก่า
จ้ะ
ถ้าเพิ่นฝันเกี่ยวหยังกับสีแดงๆเนาะมันก็จะมีโชค
ค่ะ
จำได้ว่างวดนั้นแล้วฝันเห็นแม่ทัพที่สองว่าล้อล้อนี่ก็ก็ออกเด้เทิงออกเทิงไปได้ง่ายอีก
จ้ะ จ้ะ
เนาะสำหรับแม่เก๋ฝันเกี่ยวกับแม่ทัพที่สองมักจะมีโชคเนาะเขาก็ต้องซื้อตัวใดแต่เก่าก็ตอนนี้เขาก็เล่นอายุเนาะเล่นพศเราสิเนาะ
อา พ.ศ. เราเกิดวันที่14 14ก็ออกไปแล้ว
อืมก็บ่เกี่ยวดอกมันฮานอยบ่นับบ่รับ
โอ้ฮานอยบ่นับ
บ่นับมันสิออก มันสิออกมันปกติมันอยู่แล้วเรื่องฮานอยน่ะเฮาอย่าไปร่วมเฮาร่วมแต่ลาวเฮาอย่างเดียว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
บ่ได้ไปซื้อกับเรื่องของพี่น้องเพราะว่า
จ้ะ
มันก็วางออกกันล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าบ่อยากให้ไปคิดจังซั่นนะให้คิดว่าอันออกฮานอยแล้วบ่ซื้อมันเสียดาย
จ้ะ
คือจัง06ก็ออกได้ล่ะมันก็ออก06มันก็ออกจังซี่วะนะครับ
จ้ะ
มันเรื่องไปเก็บมันก็ไปของมันปกติเรื่องฮานอยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าในเฮาตามลาว
จ้ะ
บ่ได้อยากซื้อฮานอยซื้อเลย
จ้ะ
มันออกอยู่แล้ว
มันออกอยู่แล้ว
จ้ะ มันออก
เออ
มันจะออกกาชาด ปกติ พิเศษแล้วก็
มีพี่
พี่พี่
มากออกเนาะคนนี้สังเกตเนาะว่าเดียวยังไม่เจอคือว่าสามตัวคน
จ้ะ
อันที่ยายพรเลาถูกอะ
เออทั้งปกติทั้ง
อิหยังเกาะ
ทั้งพิเศษทั้งปกติเนาะ
ที่ว่าสามตัวสะ
จ้ะ
302บ่ที่
เออ นะครับก็นี่
พิเศษ 302
ก็ถือว่าแม่นเนาะของแม่เกลีเนาะเอาสามารถเอาไปซื้อได้เด้อนะครับบ่ได้มักหาน้อยเนาะแต่ว่าอันนี้ตามเล่าก็คือเก่าล่ะคือว่าออกน้อยแล้วอย่าว่าว่าซื้อเหล้าเด้อ
ไปออกลาวอีกได้
อ๋อไอ้ตีจังซี่เนาะแม่ตุ้ยเนาะแม่เกตีเป็นตัวใดบ่
เกไอ้เกก็อายุทำแม่ทัพ
มักอายุบ่
อายุ
ท่านท่านเกิดวันที่สิบสี่
อายุ 59
พศพศเกิด เอ่อสองห้าศูนย์แปด
สองห้าศูนย์แปด
สองห้าศูนย์แปด
2508
เขาค่อยถือหาเก่าเนาะเพิ่นเนาะกับหกสิบเนาะ
จ้า
ก็เลยลงทั้งหาเก่าทั้งหกสิบเนาะ
สิบสี่ก็ออก
อืม เกี่ยวกับเพิ่นเนี่ยกับตัวเพิ่นเนี่ย
จ้าสิบสี่ก็ออก
ก็เลยลงให้เทิงเกี่ยวกับวันเกิดวันเกิดวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดนะครับ อายุเพิ่นก็เกษียณก็เตรียมหกสิบเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็ยังตีเป็นหาเก่าหกสิบคือเก่าอยู่
จ้า
เพราะว่ามันเคยออกทั้งหาเก่าออกทั้งหกศูนย์เนาะ
จ้า
ส่วนเงินที่เจอเป็นแบงค์ร้อยหลายๆนี่ก็ก็เขียนร้อยหนึ่งให้เลยนะครับ
จ้า
แต่ว่าก็ตัดให้น้ำขึ้นหนึ่งศูนย์กับศูนย์ศูนย์
จ้า
ส่วนเลขฝากมีตัวใดเถอะคือว่าฝาก
ชอบชอบวันเกิดในหลวงเนี่ย
สองแปดป่ะ
จ้า
28
เพราะว่าเห็นเกี่ยวกับแบงค์คนเนาะ
จ้า จ้า
บางคนมันก็ว่ามักสิบเจ็ดมาเลยไปลงให้ลืมขอโทษหลายๆนะครับเนื่องจากกระดาษเต็ม
สอบ 2
อืม ก็เลยว่ามีหมองเขียนให้
จ้า
เอางวันนี้บ่ลืมเขียนลงให้แล้วเด้อนะครับ
แค่ ชอบวันเกิดในหลวง
อ้าวก็ตามเด้อนะครับ
ยี่แปด
อืมสำหรับเมื่อกี้เนาะฝันน้ำใดฝันเกี่ยวกับ อืมแม่ทัพภาคนี่ได้เฮ่โลดเนาะวันนี้ขอให้ได้เฮ่คือเก่าเด้อนะครับ อืมแม่ทัพภาคที่สองนะครับก็สิเป็นเน้นเพิ่นว่าเน้นอายุเพิ่นว่ามักหกสิบแล้วเพราะว่าเพิ่นเคยเสียแล้วว่าซั่น
เขาสิเกษียณเดือนนี้จ้ะ
อืมเมื่อกี้ก็เลยมักเนาะให้ซื้อหกศูนย์ก็อย่าลืมซื้อเก้าศูนย์เด้อนะครับพอแล้วก็ลืมลงให้แล้วเดี๋ยวสิลงให้อยู่นะ
สิ้นเดือน
อันใด
เดี๋ยวสิกลับหัวน้ำเก้าศูนย์น้ำเนาะอืมเอาก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง FC เนาะเสียดายอยู่เด้เมื่อวานนี่เนาะเก้าศูนย์เนาะ
60 เป็น 90
เมื่อวานเก้าศูนย์
อ้อ
นี่พอหกศูนย์ก็ว่าเนี่ยล่ะมันกลับหัวไปกลับมานี่ล่ะใกล้
เลขลาวมันออก 09
กลับหาเก้านี่ล่ะสิบสี่นี่ล่ะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับตัวไม่ทับภาคนะเลยแต่พี่น้องมักเนาะ
จ้า
ส่วนเมื่อกี้มักของศูนย์ซื่อ
จ้า
เออแต่ว่าเพิ่นเห็นเงินลอยนี่ก็เลยว่ามักสองแปดนะครับก็ตามนี้เด้อนะครับฝันดีคือเก่าแล้วเมื่อกี้แล้วคนฝันแม่นเด้อเออครับผมก็สิวนอยู่กับแม่ทัพแน่กับงูแน่เนาะ
จ้า
อ่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน อันนี้คือเป็นลัทธิเพิ่นนะครับว่ากันไว้ได้เรื่องนะ
ค่ะ
ผู้ใดเคยฝันเนี่ยก็ฝันข้อเก่าหั่นล่ะนะครับหมอเลยมีโชคมาแล้วก็ฟัดเจ้าวัดเจ้าว่าขับรถขับพระขับอย่างนี้ล่ะก็สิประจำมาหมอเลยคือกัน
ค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวน้อยแล้วก็สิฝันเกี่ยวกับผู้ท้าวเวสหรือสิว่า
ปู่เวท
หลายท่านหลายคนเด้อก็สิวนเวียนคล้ายๆกันนะนะครับ
ค่ะท้าวเวสสุวรรณ
เขาก็อย่าไปว่ากันเนาะผู้ใดมักก็ซื้อเนาะบ่มักก็ผ่านเนาะ
จ้า
ค่ะ
แต่ว่าเก๋เราไม่เก๋เราคนฝันแม่นเด้อพี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนแม่เก๋ก็ติดต่อมาเด้อนะครับ ถึงแล้วเนาะ
ค่ะ
หมอเลยก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นคนที่เอ่อบ่มีรายได้หลายเนาะก็มีสามีขายปลาทู
ค่ะ
แม่เก๋ก็เบิ่งลูกแหน่เลี้ยงควายน้อยแหน่เนาะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็หน่อย
เลี้ยงน้ำแข็ง
เป็นน้ำแข็งเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยบ่มีเวลาไปใส่
น้องน้ำแข็งเพิ่น ค่ะ
นะครับก็ได้แตอาศัยสามีนะครับ
ค่ะ
แล้วความฝันเพิ่นแม่นก็อยากแบ่งปัน
ค่ะ
เพื่อได้โชคน้ำพี่น้ำน้องโชคมาน้ำก็จะได้ซอยเพิ่น
ค่ะ
เอาก็ตามนั้นเลยพี่น้องเอาแม่ตุ้ยสรุปครับ
สรุปได้บ่เนาะบัดคือยาวๆเนาะ
แต่ยาวยังก็มีแต่ความฝันนั่นมีท่าภาคใช่ไหม
ติ สรุปว่าอั่น ไอ้เจ๋เพิ่นฝันเห็นแม่ทัพภาคสอง
เดี๋ยวเจ้าก็ยับเขาหาของตัวเจ้าของยับออกไปอย่างนั้นยับอันกล้องแม่มาหาของไหมเออก็ได้ซื้อง่ายจ้ะ
สรุปเพิ่นฝันเห็นแม่ทัพภาคสองเพิ่นว่า อั่นก็เลยเอาดอกอิหยังวะ
ดอกคูณ
เอา
ดอกคูณ
ครับเพิ่นตื่นเต้นแต่
แต่ว่าผู้อื่นเอาดอกกุหลาบติ
จ้ะ
คนอื่นเอาดอกกุหลาบเพิ่นว่าของเพิ่นเป็นดอกคูณว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้ก็เลยไปก็เลยไปเห็น เป็นสีแดงๆปลิวเต็มอยู่เพิ่นว่า ไปเบิ่งเป็นแม่นเงินแบงก์ร้อยใหม่ๆบ่ทันใช้อยู่เพิ่นว่า เต็มอยู่หลายคักเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นก็บ่กล้าเอาดอกเพิ่นว่าย้านเขาว่าย้านเป็นของผู้อื่นก็เลยบ่เอา เพิ่นว่าถ้าเพิ่นฝันว่า เอาเงินนั่นมัน มันบ่ได้เพิ่นว่าถ้าบ่เอากันคือได้พอดีเพิ่นเลยบ่ได้เอาเนาะคันสิได้อยู่นี่
ครับ
ก็
มักสองแปดเนาะ
จ้ะ
วันเกิดแม่ทัพก็วันที่สิบสี่
มักวันเกิด มักวันเกิดในหลวง
กคพศ2508อายุเพิ่นก็59 60ส่วนเพิ่นเห็นเงินนั่นก็เราตัดให้ก็10กับ00ตัวเพิ่นมักก็คือ28ค่ะ มีแค่นี้เด้อค่ะ
ครับอ่าช่วงมานำ
ค่ะ
ความฝันเมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
ก็คือเพิ่นเอ่อฝันเกี่ยวกับเห็นแม่ทัพภาคเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ไปเก็บดอกคูณ
จ้ะ
เห็นคนหลายๆก็เลยไปเขาแถวน้ำเพิ่น
จ้ะ
ไปเขาแล้วก็เห็นแม่ทัพภาคกำลังรับดอกไม้จากเข้าเจ้าถ่ายรูปเพิ่นสิบ่
จ้ะ จ้ะ
เสร็จงานแล้วเพิ่นก็ขี่ฮ้อไปนะครับหรือพี่น้องสิวางน้ำฮ้อไปตีฮ้อกันอะไรคือกันนะอืมแล้วเพิ่นก็เลี้ยวจากนั้นก็ย่างไปไปฮ้อเดิน
จ้ะ อา
พอไปเสียนสีแดงเต็มเลยเนาะ
จ้ะ
เลยเข้าไปเบิ่งเป็นเงินแบงค์ร้อยไปไหมเยี่ยมเยี่ยมบ่ได้ใส่
จ้ะ จ้ะ
เออเป็นในในหลวงรอสิบเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าในฝันนี่บ่ได้เอา
ไม่ได้
ไม่ได้เอา
บ่จับแต่ว่าย่างเข้าไปเบิ่งนี่
ครับ ไปเบิ่งซื่อๆเนาะปกตินี่เพิ่นจับนี่มันสิบ่ได้นะเพิ่นว่าจั่งซั่น
อันนี้เพิ่นบ่ได้จับ
แต่อันนี้ อันนี้บ่ได้จับบ่ได้เอานะครับ แต่ว่าเกี่ยวกับสีแดง
จ้ะ
ส่วนนี้มีสีแดงเกี่ยวในความฝันเมื่อกี้มักจะแม่น
ค่ะ
มักจะเข้าเนาะเอาขอให้ถือให้โดนเด้อนะครับเทิงฮานอยเทิง
เพิ่ง
ลาวมืออื่นเด้อนะครับโชคๆมันๆครับเมื่อกี้
ลาวค่ะ ค่ะ
จ้ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเบิ่นตามต่อเพิ่นเอาไปเสี่ยงก่อนเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ.